เมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ชมรมสายใยไทยแทนคุณแผ่นดินได้จัดงานประกาศรางวัลเกียรติคุณเชิดชูเกียรติ รางวัลพรหมวิหารธรรมประจำปี 2566 รางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งชาติ คนไทยต้นแบบตัวอย่างดีเด่น ณ ห้องประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการกรุงเทพ หม่อมราชวงศ์จิราพัฒน์ชุมพร นิลวัฒนานนท์ โปรดให้เกียรติเป็นประธานมอบในครั้งนี้ ภายในงานมีศิลปินนักธุรกิจ อาจารย์โหราศาสตร์มากมายมาร่วมในงาน และขับร้องเพลงอันไพเราะอาทิ การคาถาขุนแผน เตวิท Official MV ไปรับชมบรรยากาศภายในงาน และไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ค่ะ ดิฉันจันทร์เพ็ญ อนันตพิศาลค่ะ เป็นกรรมการบริหารอนันตาริเวอร์ฮิลล์รีสอร์ทจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะ ก็รางวัลสาขา ส่งเสริมการท่องเที่ยวดีเด่นประจำปี 2566 ค่ะ ด้วยดิฉันขอเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ กาญจนบุรีมีธรรมชาติที่สวยงามค่ะ แล้วก็พวกเราก็รวมกลุ่มกันนะคะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ให้ได้ทั้งประโยชน์ทั้ง 4 ฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ผู้ประกอบการนะคะ แล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะคะ สร้างงานสร้างอาชีพ รวมถึงนักท่องเที่ยวได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวนะคะ เราก็จะพัฒนาแล้วก็สร้างมาตรฐานของการท่องเที่ยวเพื่อยกระดับประเทศ แล้วก็ยกระดับอำเภอและจังหวัดกาญจนบุรีด้วยค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจอนันตาริเวอร์ฮิลนะคะ ชื่ออนันตาริเวอร์ฮิลเป็นภาษาอังกฤษแล้วเติม S นะคะ แล้วก็อีกช่องทางก็คือ LINE แอดค่ะ @ อนันตาริเวอร์ฮิลคำว่าฮิลเติม S เช่นกัน แล้วก็มีเบอร์โทรนะคะ 0814454488 0819072228 นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ คณะกรรมการนะคะของทางสมาคมนะคะ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้แก่อนันตานะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เพราะว่ามีอาหารอร่อยนะคะ ประเพณีที่งดงามนะคะ แล้วก็ธรรมชาติที่สมบูรณ์ ผู้ประกอบการทางจังหวัดกาญ ยินดีต้อนรับนะคะ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ